ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่เก้าเดือนที่เก้าในหัวข้อเรื่อง นั่นเป็นผลแห่งความรักของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สดุดีบทที่แปดข้อที่สี่มนุษย์เป็นผู้ใดเล่าที่พระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่าที่พระองค์ทรงห่วงใยเขา พี่น้องคะ เมื่อคุณใคร่ครวญคำพูดของผู้เขียนสดุดี ในพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา คุณจะได้ข้อสรุปที่น่าทึ่งประการหนึ่ง นั่นคือพระเจ้าทรงรักมนุษย์ นักเขียนสดุดีรู้สึกทึ่งในความรักอันสมบูรณ์และนิรันดร์ของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ คุณเริ่มเข้าใจได้อย่างไรว่า พระเจ้าแห่งพระสิริ ผู้ยิ่งใหญ่ ราชาแห่งจักรวาล ผู้ทรงสร้างสวรรค์และแผ่นดินโลก จะไม่เพียงเยี่ยมเยียนมนุษย์ แต่ทำให้มนุษย์เป็นที่ประทับของพระองค์ มันเป็นความจริงที่น่าทึ่งมาก พระคัมภีร์กล่าวว่า ทูตสวรรค์ยังคงกำลังมองดูสิ่งนี้อยู่ พวกเขาไม่สามารถเข้าใจได้แต่ความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราต่างหากที่ทำให้สิ่งนี้เป็นไปได้ หนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่หนึ่งกล่าวว่า ลองคิดดู พระบิดาได้ประทานความรักแก่เราเพียงไร ที่เราได้ชื่อว่าเป็นลูกของพระเจ้า จากนั้นในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ดกล่าวว่า พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้พวกเขารู้ว่า ความล้ำลึกนี้มีศักดิ์ศรีอุดมเพียงไร ในหมู่คนต่างชาตินั่นคือพระคริสต์สถิตในพวกท่าน อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี พี่น้องคะ พระเจ้าเองได้สร้างที่ประทับอยู่ในเรา เพื่อที่เราจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งมีชีวิตแบบพระเจ้า ตอนนี้เราเต็มไปด้วยพระเจ้า นั่นคือแผนการของพระเจ้า ตั้งแต่เริ่มสร้างโลก นั่นคือความลึกลับที่ซ่อนเร้นมานานชั่วไร้อายุคนซึ่งบัดนี้ได้ถูกทำให้ประจักษ์แก่วิสุทธิชนแล้ว ฮาเลลูยา พี่น้องคะ ข้อเท็จจริงที่ว่านี่คือแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อเราได้รับการเปิดเผยสำแดงเพิ่มเติมในเอเฟซัสบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดถึงสิบเก้าซึ่งกล่าวว่า ให้พระคริสต์ประทับในใจของท่านโดยทางความเชื่อ ให้ท่านได้หยั่งรากและตั้งมั่นอยู่ในความรัก เพื่อพระคริสต์ทรงสถิตในหัวใจ ข้าพเจ้าทูลขอให้ท่านสามารถเข้าใจร่วมกับธรรมิกชนทั้งหมด ถึงความกว้าง ความยาว ความสูง และความลึก คือให้ซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้ เพื่อพวกท่านจะได้รับความบริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม สาธุการแด่พระเจ้า ลองคิดถึงสิ่งนี้ดู นั่นล้วนเป็นผลจากความรักของพระองค์ ที่ให้เราได้รับความบริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม เหมือนที่พระเยซูได้รับความบริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม พระองค์รักเรามากจริงๆ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ความรักของพระองค์กำลังท่วมท้น ซึ่งแสดงให้เห็นผ่านการสิ้นพระชนม์แทนของพระเยซูคริสต์เพื่อเรา ข้าพระองค์เดินในและด้วยการตระหนักรู้ ถึงการทรงสถิตอยู่ภายในของพระองค์ทุกวัน ขอบพระคุณที่ทำให้ข้าพระองค์เป็นที่ระบายออกแห่งความรัก ที่เป็นของเหลวของพระองค์ต่อโลกของข้าพระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระเจ้าเองได้ทรงสร้างที่ประทับอยู่ในเรา เพื่อที่เรานั้นจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดาอีกต่อไปค่ะ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตแบบพระเจ้า ตอนนี้เราเต็มไปด้วยพระเจ้า นั่นคือความรักของพระเจ้านั้นทำให้เราได้รับความบริบูรณ์ของพระองค์อย่างเต็มเปี่ยม เหมือนที่พระเยซูได้รับความบริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ พระเจ้าทรงรักเรามากจริงๆนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์